โอ้ไม่ได้เจอกันนาน
แป๊บซี่ด้วยแป๊บซี่ด้วย
โอ้ยโอ้ยกล้วย ดื้อดื้อเด็กดื้อโอ้ยโอ้ยโอ้ย แป๊บซี่มา แป๊บซี่เต็มเลย ไปละ เรื่อง เออ
ก่อน
ตอนนี้เราจะไปไหนกัน
มาดูสวนพริกค่ะ แล้วก็จะไปเก็บส้มโอ
ดูดิเม็ดพริกที่รุ่นแรกอะเนี่ย
ออกยังมันออกบ้างไหม
เนี่ยออกเนี่ยดูดิเนี่ย แต่รุ่นแรกมันตายหมดแล้วเนี่ยดู
อืมก็ดีทำไป
นี่กระชาย นี่ อะไรนะนี่ มันไม่ใช่อยู่แค่นั้นไง ที่ให้
นี้เราจะมาเก็บส้มโอกันนะคะอันนี้จะเป็นส้มโอพันธุ์ท่าข่อยของที่บ้านนะคะ ที่บ้านก็จะมีประมาณสิบต้นนะ ตอนนี้เราก็มาเจอเห็ดนะคะ ไม่รู้เขาเรียกเห็ดอะไรแต่แบบดอกใหญ่มาก แต่ก็ไม่กล้าเก็บไปนะคะ เพราะกลัวจะมีพิษค่ะ แล้วก็จะไปเดินดูสวนกันต่อเลยนะคะ ตรงนี้จะเป็นที่ที่เพิ่งซื้อใหม่นะคะ แล้วก็มะม่วงมันจะแก่หน่อยนะคะ อันนี้จะเป็นการทำสาวมะม่วงคือตัดให้กิ่งสั้นลงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวก็ค่อยๆงอกใหม่ค่ะ ปีหน้าก็จะมีมะม่วงแล้วนะ ต้องรอกิ่งงอกก่อน เราก็จะเริ่มเห็นแบบมียอดอ่อนๆแบบกำลัง งอกออกแล้วนะคะ เดี๋ยวปีหน้าก็ ใบออกเยอะแล้วค่ะ
ไป อาบน้ำ
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปเดินเก็บหน่อไม้กันค่ะ หน่อไม้ที่สวนจะมีเยอะนะคะ มีอยู่ตามรั้วแล้วก็ ปีนี้ก็เก็บกินไปหลายรอบแล้วค่ะ เราจะไปเดินดูกัน
อย่างนี้